คันนี้เจ๋งสุดแล้วผมบอกเลย เพราะว่าพี่สมัยแค่ใช้แค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้าน แล้วถ่ายส่งไลน์ไปด้วยไง แล้วจบเลยผ่านเลยอนุมัติเลย สมมติเราจะไปไหนนะครับ เรากดเข้าหน้าจอแผนที่ก่อนนะครับ เราก็กดไมโครโฟนครับ อันนี้ขับรถอยู่นะ ขับรถอยู่รถไม่ได้จอดนะครับ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ ขอเส้นทางไปเซ็นทรัลพระราม2ครับ มันก็จะขึ้นแผนที่นำทางมาให้ถ้าลูกค้าโหลด Spotify ไว้ในมือถือ เสียบปุ๊บเพลงจะดังเข้ารถยนต์เลยสวัสดีครับ
สวัสดี วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
เสียง
4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ เริ่มต้น 2.4 Entry Z Edition เกียร์ธรรมดา ราคา 714,000 บาทครับ
ตัวเริ่มต้นเลย
4 ประตูตัวเตี้ยตัวเริ่มต้นนะครับ แค่เริ่มต้นก็ได้อย่างนี้แล้วนะ
สวยๆเลยนะ
ไอ้คำว่าอย่างนี้ยังไงเดี๋ยวพาชมเลยดีกว่า
ได้
ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจน เป็นแบบ multi-reflector คือทุกหลอดทุกไส้รวมในโคมเดียวกัน
ใช่ครับ
สวยงามนะครับ
ไฟตัดหมอกก็ยังไม่มีเนาะ
ตัวเตี้ยจะยังไม่มีไฟตัดหมอกครับ
ไม่ว่าจะเป็น NT หรือ Mid ก็ตามนะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่ากระจังหน้าก็เป็นโครเมียมทั้งหมดแล้ว
กระจังหน้าเป็นดำเงาล้อมกรอบด้วยโครเมียมนะครับ สวยๆเลยแบบมีราคา
แล้วไปดูตรงไหนด้านข้างเลยไหม
ไปดูล้อเลยนี่ล้อมาทางนี้ล้อ
ล้อตัวนี้จะไม่เหมือนพวกตัวแคป
เป็นยังไงครับ
จะเป็นลงดำ
ล้อเป็นลมดำแล้วไงต่อครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นล้อของตัว GR
ยังไงต่อฮะอย่าให้เสียวิชาที่อบรมมาครับยังไงต่อครับ
<laughs> เป็นล้อ GR ขนาด 17 นิ้ว
แล้วไงต่อครับ17 นิ้ว
เป็นล้อไล่เบาใช่ไหม
เป็นล้อแม็กไล่เบาถูกต้องครับ
ใช่ครับ
แล้วคำว่าล้อแม็กไล่เบาเนี่ยเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงครับคุณเหลียง
เป็นล้อแม็กคุณภาพสูงนะครับที่นิยมใช้ในสนามแข่งล้อแม็กทั้งวงเนี่ยจะมีน้ำหนักสมดุลกันทั่ววงนะครับเรียกได้ว่าผลิตอย่างมีคุณภาพสูง
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วยนะฮะแข็งแรงทนทาน
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าออกจากศูนย์อ่ะอยากจะให้ใช้ของเดิมเลยนะเพราะว่าล้อแม็กอันนี้ราคาแพงด้วย
นะครับ ราคาแพงนะตัวเนี้ย
แล้วก็คุณภาพดีด้วย
คุณภาพดีด้วยนะฮะน้ำหนักเบามันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ออกตัวทำเวลาได้น้อยลงออกตัวเร็วขึ้นเพราะน้ำหนักรถมันเบาลงแต่ความแข็งแรงยังคงอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ นอกจากล้อแม็กที่มีคุณภาพแล้วนะครับยางเขาเป็นยังไงคุณเหลียง
มาคู่กับยางท้ายเก๋งวิ่งนุ่มเงียบพิเศษนะครับ Bridgestone Turanza นะให้ความเงียบพิเศษเหมือนรถเก๋งนะครับผมแล้วขอโทษนะฮะมันไม่ได้มาแค่แม็กกับยางนะ
ใช่ครับ
ครับช่วงล่างตัวนี้ถูกยกมาจาก Revo
ตัว GR
GR Sport ที่ราคา 899,000 บาท
800,000 กว่าบาท เกือบ 900,000 นะเอาง่ายๆอ่ะ
นะฮะ แต่คันนี้ราคาเท่าไหร่
700,000 เท่าไหร่คุณเหลียง
714,000 คุณได้ช่วงล่างของ Revo GR Sport แล้วนะ
กระจกมองข้างถ้าเป็นตัวเนี้ยตัวเริ่มต้นอ่ะมันจะเป็นสีดำ
ครับ ครับ สีดำด้านแต่จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้นะกระจกมองข้างตัวนี้นะครับยังสามารถปรับไฟฟ้าได้แต่ยังต้องพับด้วยมืออยู่
อ่า มีไฟเลี้ยว อืม
นะครับ
ใช่ครับ
มันจะรับกับตัวคลิปจับประตูทางเข้าห้องโดยสารนะฮะจะเป็นสีดำด้านอยู่
ประตูมือจับเป็นสีดำ
ใช่ครับผมนะแต่มันมีรีโมทแบบนี้นะ นี่เห็นรีโมทไหม รีโมทอย่างนี้นะเป็นรีโมท jackknife key นะครับฝังชิปกันการโจรกรรมนะฮะตัวนี้มีมาให้ใน Revo
ทุกรุ่น
ทุกเกรดรุ่นนะฮะเป็นแบบ ขั้นต่ำนะ
ใช่ครับ
ของเรากุญแจบิดธรรมดาไม่มีแล้วนะ Revo เนี่ยจะมีแต่กุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ อืม
นะแล้วมีฝังชิปมาให้ด้วยกันการโจรกรรม ขโมยงัดรถเข้าไปเนี่ยไปงัดสายไฟใต้คอพวงมาลัยมาต่อตรงเนี่ยสตาร์ทไม่ติดนะครับ
ใช่
ล้อหลังก็เช่นกันล้อหลัง
มีล้อเหมือน ล้อหลังเหมือนกัน
เหมือนกับล้อหน้าแหละแต่ว่า มันขัดใจนิดนึงคือตัวล้อหลังเนี่ยผมว่ามันหุบไปหน่อยมันหุบเข้าไปข้างในมากเกินไปหน่อย นะฮะเนื่องจากว่า
โป่งล้อเราไง
โป่งล้อมันใหญ่
ใช่ของเขาดีไง
คือ รีโวเราเนี่ยโป่งล้อมันใหญ่พอโป่งล้อมันใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยล้อแม็กมันก็ต้องหน้ากว้างหน่อย
อืม
นะครับแต่ด้วยเรื่องของ ขนาด 17 เนี่ยมันก็ถือว่าไม่เล็กแล้วนะเพราะว่าของตัวที่แล้วเนี่ยตัวล้อแม็กมันขอบ
ใช่ครับ
16นะ
หกเล็ก
ใช่ไหม16 สีเงินนั่นคือตัวเก่าแต่พอมันตัวใหม่ตัวปัจจุบันเนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กดำเงาขอบ 17 ซึ่งหน้ายางก็กว้างขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ อืมใช่ครับ อ่า
จะให้ใหญ่กว่านี้มันก็อาจจะมีผลในเรื่องของมาตรฐานการผลิตที่ขออนุญาตไว้
ใช่ครับแต่ลูกค้าสามารถซื้อเปลี่ยนได้นะ
นะครับ แนะนำว่าเปลี่ยนเฉพาะคู่หลังก็ได้
อืมใช่
คืออยากจะให้เก็บคู่หน้าไว้เพราะว่าล้อแม็กที่มันไล่เบามาเนี่ยความสมดุลของล้อแม็กมันทั่ววงเนี่ยมันสมดุลกว่าเวลาวิ่งอ่ะมันนิ่งกว่า
อืม ใช่ครับ
นะมันนิ่งกว่าพวงมาลัยหน้ามันจะนิ่งมันจะไม่ค่อยสั่นนะครับแต่
ความปลอดภัยด้วยแหละ
ใช่ไหม
อืม
ควบคุมรถง่ายนะครับแต่ล้อหลังเนี่ยเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนขอบ18
อืม
ใหญ่ๆใส่ยาง 255/R18 ก็ได้นะฮะมันจะแบบเต็มซุ้มกว่า
ใช่ครับ
นะเต็มซุ้มกว่าหรือ
ถ้าแบบว่าอยากสวยๆนะ
ใช่หรือถ้าใครไม่ซีเรียสล้อหน้าก็เปลี่ยนหมดเลย4ล้อนะก็สวยดีก็สวยดี
เออ แล้วก็เก็บล้อเก่าไว้นะ
เพราะล้อเก่ามันมีราคานะคุณโอรู้ไหมว่าช่วงล่าง
อ่า มันเออเลย
GR เนี่ยเขามีการโหลดมาด้วยนะ
ช่วงล่างเจอ่าครับ
เขามีการโหลดลงมาด้วยนะประมาณ 23 มิลลิเมตรนะครับก็ 2 เซนกว่าๆ
อืม อืมก็คือจะเตี้ยกว่าก็คือจะเตี้ยกว่ารุ่นเก่า
ประมาณนั้น ใช่ปกติถ้าไปยืนเทียบกับ Revo Z Edition ตัวอื่นเนี่ย ตัวกระบะเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่า
นะแต่พอผมมายืนตัวข้างๆช่วงล่างตัว GR ตัวเนี้ยมันเตี้ยลงมานะครับการโหลดตรงนี้ลงมามันทำให้ความเกาะถนนและเข้าโค้งได้มั่นใจมากขึ้นนะครับ
อืม เขาคือเขาคำนวณมาแล้วแหละความปลอดภัยการ
ใช่
เข้าโค้งอะไรต่างๆเนาะ
ใช่ ไฟท้ายก็เป็นแบบ
ปกติยังไม่ได้เป็น
เป็นฮาโลเจนเป็นฮาโลเจนนะครับแบบนี้
LED เป็นฮาโลเจนปกติ ครับ อืม
ตัว Z Edition เนี่ยมีกันชนหลังไหมครับคุณโอ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น Entry หรือ Mid ก็ไม่มี
มีกล้องมองหลังไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนอะ
ตัว Mid ก็ไม่มี ตัวนี้เนี่ยฝาท้ายเขาก็ยังเป็นสีดำอยู่นะ
ครับกันชนท้ายกับกล้องมองภาพถอยหลังเนี่ยต้องซื้อตัวสูงเท่านั้น
ใช่ครับ
นะฮะตัวเตี้ยเนี่ยมันจะยังไม่มีมาให้ทั้ง2 รายการแต่ว่าสามารถสั่งติดตั้งเพิ่มได้
อืม อืม
นะครับตัวกล้องมองภาพถอยหลังเนี่ยก็ 4,000 4,600 กันชน
ของแท้นะของแท้
ของแท้กันชนหลังก็ไม่เกิน 4,000 จะเป็นของซัพพลายเออร์
ใช่ครับ
นะครับอย่างมือจับเนี่ยจะเป็น เทาดำด้านนะครับเหมือนกับตัวคลิปจับประตูแล้วก็กระจกมองข้าง
ใช่ครับเขามีให้เลือกใช่ครับ
ในเกรด Entry นะ ถ้าเป็นเกรด Mid ล่ะ
ก็เป็นสีจะเป็นโครเมียม
เป็นโครเมียมใช่ไหม
ใช่ครับเขามีให้เลือกอยู่
อ๋อ
มาดูช่วงล่างดีกว่าไฮไลท์ของเขา
ช่วงล่างเป็นไงช่วงล่างเป็นไง
ช่วงล่างที่คุณเหลียงบอกเลยเป็นช่วงล่าง GR
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันมองยากนะเพราะว่าทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลยอ่ะ
ใช่ ปกติแล้วถ้าเป็น GR ตัวสูงอะไรเงี้ยมันจะมีสีแดงด้วยทำให้เราเห็น
ต้องบอกก่อนว่าแหนบยังเป็นแหนบ5แผ่นอยู่นะครับแต่ว่าโช้คอัพเนี่ยจะเป็นโช้คอัพที่เซ็ตค่ามาใหม่แล้ว นะครับ ตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นช่วงล่าง โช้คอัพแบบ twin tube อยู่นะยังไม่ใช่ monotube เหมือนตัวสูงนะ
อืมครับ
ถ้าเป็น Revo ตัวสูงตัว GR Sport ตัวสูงอ่ะมันจะเป็น monotube
อืม
แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นสวิตช์ twin tube อยู่นะครับผม อ่ะไปลองดู
ประมาณนี้
ข้างในไหมข้างในไหม
ไปดูข้างใน
ไปข้างในดีกว่าไป มีแผงควบคุมหน้าต่างไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างนะครับแล้วก็มี center lock ให้มีปุ่มล็อกกระจกให้ด้วย
อืม
นะครับก็ถือว่าครบ
ครบแล้ว
นะไฟฟ้าหมด
ใช่ครับ
อ่ะข้างในดีกว่า
อ่ะไป ภายในเราได้หน้าจอที่สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แล้วนะคุณเหลียง
เครื่องเสียงใช่ไหม
ใช่ครับ
สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อใช้เป็นแผนที่นำทางได้
ใช่ครับ
นะครับสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะ ครับ
ใช่
แล้วก็สามารถโทรออกด้วยเสียงได้ด้วยนะ
ใช่ครับ แถมซื้อรถกับเรา สามารถดู YouTube ได้ด้วย
ดู YouTube นี่เดี๋ยวต้องมาเรียนกัน
อืม
เดี๋ยวแนะนำให้วันออกรถ
ใช่ครับ
นะครับถ้าใครซื้อรถกับเหลียงกับโอเนี่ยเดี๋ยวแนะนำให้เอาให้เครื่องเสียงเขาดู YouTube ได้ซึ่งปกติมาตรฐานเขาเนี่ยมันดูไม่ได้นะ YouTube อ่ะ
ใช่สำหรับ วิทยุรุ่นนี้นะของ NT
ใช่
กับ Mid ที่เป็นตัว Z Edition
ใช่
นะครับ ตัว Z Edition ก็ยังจะเป็นหน้าจอแบบนี้อยู่ ถ้าเป็นตัวสูงอ่ะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
นะครับ
มีเพิ่มเติมมาให้ก็คือไล่ฝ้าหน้าเหมือนเดิม ไล่ฝ้าหน้าเห็นไหม
ครับ
นะตัวนี้มีตั้งแต่ Revo ปี2015 มั้งนะครับแล้วก็มีให้ทุกเกรดรุ่นนะตั้งแต่ตัวกระสือช่วงยาวก็มีให้นะครับซึ่งเมื่อก่อนมันอยู่ในรถราคาแพงไล่ฝ้าหน้าก็เวลากระจกบานหน้าขึ้นฝ้าบิดมาเนี่ยมันไล่ฝ้าให้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ เออ
ไล่ฝ้าหลังก็ไล่ฝ้าด้วยความร้อนไป
ตัวนี้มีที่เสียบสายชาร์จสองข้างนะคุณเหลียง
12 โวลต์
สองข้างถือว่าเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็โอ้เพิ่งเห็นว่าตัว Entry 4ประตูเนี่ย
ครับ ครับ
มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ด้วย
ถ้าเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับ มีตั้งแต่เกรดเริ่มต้นเลย
อืม
ก็คือ Eco Mode Power Mode นะครับ
อืม
เร่งแซง Power Mode นะครับเหมือนติดกล่องดันรางนะครับก็รู้สึกได้เลย Eco Mode ประหยัดน้ำมันนะครับแปลว่ารถ Revo ของเราเนี่ยประหยัดน้ำมันโดยกำเนิดนะครับแล้วก็แรงโดยกำเนิดไม่ต้องไปจูนเพิ่ม
ใช่ครับ
ให้เสียของนะเพราะเวลาไปจูนเพิ่มเนี่ย
เออ
เรื่องมันเยอะบางทีต้องมานั่งซ่อมนั่งจูนใหม่หลายๆรอบ
อืม ใช่
รถจูนหนักๆมีปัญหาเยอะ
เสีย รถอีกเนาะ
ใช่มันมีปัญหาเยอะเดิมๆขับเดิมๆดีกว่า Revo เนี่ยแรงจากโรงงานนะครับประหยัดน้ำมันจากโรงงานน่าใช้น่าใช้
ใช่ครับ
ลืมบอกไปตัวเตี้ยเนี่ยเป็นเบาะผ้านะ
เบาะใช่ครับเบาะผ้าทั้งหมดเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Entry หรือ Mid เนี่ย
ครับ
ตัวเตี้ยเบาะผ้าหมดเลย แต่ว่าลูกค้าสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะ
จริงๆเมื่อกี้ก็พูดไปเยอะนะ
อืม
ทั้งกุญแจรีโมททุกรุ่นนะครับ
อืม
ไล่ฟ้าหน้า
อ่าครับ
นะครับระบบไฟฟ้าหมดทั้งคัน
อืม
นะครับยังมีเรื่องของตัว
ช่วงล่าง
ช่วงล่างที่เป็น GR อีกนะฮะถ้าเป็นรุ่นนี้
เฉพาะรุ่นสี่ประตู
นะครับเฉพาะรุ่นนี้นะแต่ มันมีที่มาให้ในทุกรุ่นอีกเรื่องหนึ่งขั้นต่ำเลยนะ
คือ
Airbag 3 ลูกนะครับ
ใช่ปกติยี่ห้ออื่นเนี่ย มีแค่สองนะ
มีแค่2แต่ของเรามี
ใช่ครับ
Airbag หัวเข่าที่คนขับเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งถามว่า
ใช่
Airbag หัวเข่าคนขับสำคัญยังไงนะครับมันจะสำคัญต่อเมื่อคุณได้ใช้นะครับผมเคยโดยเขาชนข้างหน้าประสานงาเลยนะฮะเส้นเอกชัยเนี่ยนะครับ ชนหนักมากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมเดินไม่ได้อาทิตย์หนึ่งเพราะว่ารถผมเนี่ยตอนที่ชนตอนนั้นไม่มีแอร์แบ็กหัวเข่า
อืม
นะครับแอร์แบ็กหัวเข่ามันจะช่วย support หัวเข่าให้ไงรถชนหนักทุกคนนะฮะทุกครั้งเนี่ยที่จะบาดเจ็บ ถึงแม้คาดเข็มขัดนิรภัยนะ
ก็ตรงใช่เพราะตรงนี้เพราะด้านด้านไปเนี่ยมันไม่มีอะไร
ก็คือหัวเข่า
save เราอยู่แล้ว
ใช่หัวเข่าจะกระแทกกับคอนโซลใต้คอนโซลรถ หัวเข่าผมเย็บไปตั้งหลายเข็มเนี่ย
อืม
นะทีนี้ถ้าเกิด Revo มีแอร์แบ็กหัวเข่าเพิ่มเติมมาแปลว่ามันจะลดโอกาสการบาดเจ็บที่หัวเข่าและขาได้มากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับเนี่ยก็เป็นเรื่องดีของแอร์แบ็ก
ข้อดีของเขาเนาะ
ใช่ครับ ไหนจะมีเรื่องของเครื่องเสียงอีกไอ้เครื่องเสียงที่บอกว่าเชื่อมต่อกับมือถือ
Apple อ่า
แล้วใช้เป็นแผนที่นำทางได้นะครับโทรออกด้วยเสียงได้อันนี้เป็นสเปคเริ่มต้นต่ำสุดของเรานะ
ใช่ครับ
มีใน Revo เกือบทุกรุ่นเลยนะครับตอนนี้มันแค่ยกเลิกบางรุ่นอย่างเช่นตัวกระสือออกไป
เออใช่ครับ
นะครับแล้วก็อย่างเช่นพวกตัวช่วงยาวบางรุ่นออกไปนะครับแต่ไอตัว Smart Cab และตัว4ประตูเนี่ยมีทุกเกรดรุ่นนะครับนะฮะเครื่องเสียงตัวนี้นะ
ใช่ครับ อ่าครับ
คือจริงๆคันนี้จะมา present เลยนะฮะลูกค้าผมเนี่ย
อ่ะ
ใช้แค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้าน
ใบสองอย่างละใบ
อย่างละใบ
แค่นั้น
ถ่ายเซ็นชื่อลงกระดาษแล้วถ่ายส่งไลน์มา
อ่า
ดาว 0% ไม่ต้องค้ำ
อ่า อ่า
คนเดียวเลยนะฮะ
เออ
อนุมัติเฉย นะผ่านแล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะมาตัวเปล่ามารับรถเลย
อืม
นะครับ จะถามว่าทำยังไงใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหม
อ่าครับ
ทำยังไงหรอก็ลูกค้าเนี่ย เป็นลูกค้าเก่า
อืม
นะครับมีรถยนต์หลายคันนะครับจริงๆอ่ะรถคันเก่าเราไม่ซีเรียสหรอกว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร
ใช่ครับ
นะแต่พอดีว่าเขามีรถโตโยต้าหลายคัน
อืม
คันเก่าจริงๆเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะสามารถเอาสำเนาทะเบียนรถคันเก่ามาแนบเรื่องดาว 0% ไม่ต้องค้ำได้นะครับคันเก่าเนี่ยขอผ่อนมาแล้ว2ปีขึ้นไปหรือปิดไฟแนนซ์แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดปิดไฟแนนซ์แล้วต้องมีเครดิตถูกต้องครับนะฮะใช้สิทธิ์ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำได้นะ
เครดิตครับ ก็เหมือนตอนที่เรารีวิวไว้หลายๆคลิปเนาะว่าถ้าเข้าเงื่อนไขอะมันฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้อันนี้คือเรื่องจริง
ใช่ ใช่ แล้วลูกค้ารายนี้เนี่ยท่านนี้เนี่ยทำอาชีพรับเหมาตอกเสาเข็ม
อืมอืม
นะฮะ เหตุผลที่ใช้แค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านแล้วออกได้เนี่ยคงเพราะว่าออกรถกับ Toyota Leasing ไปหลายคันแล้วก็ยังไงคุณโอ
อืม เครดิตเขาผ่อนตรงไม่มีประวัติล่าช้า
ผ่อนตรง ก็สามารถทำได้แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนมั่นใจว่าทำได้ก็ลองแจ้งมาเราจะทำให้เราไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าถามผมเอาจริงๆก็แนะนำว่าใช้เอกสารให้ครบ จะได้ไม่ต้องวิ่งหลายๆรอบ
ดีกว่า อ่าใช่ครับ
นะแต่ลูกค้าท่านนี้เขาเคยทำแล้วไงเขามั่นใจว่าเขาทำได้นะครับเราก็จัดให้เลยครับโอ้สบายๆนะ
คันนี้ของลูกค้าคุณเหลียงถูกไหม
ใช่ครับ
พรุ่งนี้จะไปส่งเขา
เดี๋ยวลูกค้ามารับพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้ลูกค้ามารับอืม
นะ ใช่ดาว 0% ไม่ต้องค้ำ
อืม
นะครับ ถ้าผ่านเกณฑ์ เบื้องต้นเนี่ยตามเงื่อนไขนะครับมีคันเก่าอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำแต่อย่าลืมว่ามีเกณฑ์เรื่องไฟแนนซ์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับปกติแล้วเกณฑ์ไฟแนนซ์เราเป็นไงคุณโอ
ไฟแนนซ์เนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะครับห้ามติดแบ็คลิสถ้าติดบูโร
ครับ
นะครับ
ไม่มีล่าช้า
ไม่มีล่าช้า
ครับ
ถ้ามีล่าช้าเนี่ยควรที่จะไม่เกิน1 เดือนนะครับ สองคุณเหลียง
สองก็คือ ลูกค้าต้องมีรายได้ หักภาระแล้วนะครับเป็น2เท่าของค่างวดรถใหม่ นะครับ ก็ถือว่ารายได้ผ่านเกณฑ์
อืม
นะครับข้อ3คุณโอ
ข้อสามก็คือขอให้เดิน book bank ขอให้เดิน statement ย้อนหลังอ่ะ6 เดือน
ครับ ครับ ครับ
เดินให้มันสวยๆหน่อยนะครับก็คือถ้าสมมติอาชีพพ่อค้าแม่ค้าหรือรับเงินสดอะไรเงี้ยเอาพยายามเอาเข้าทุกๆวัน
อ๋อ เอาเข้า
นะครับ
ไม่ต้องทุกวันหรอกทุกสัปดาห์ก็ได้
อืม
ให้ลักษณะว่ามีเงินหมุนเวียน
อืม
นะฮะมีเงินนอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะผ่านง่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเดินให้สอดคล้องกับรายได้ที่แจ้งไฟแนนซ์ไป
อืม มีอะไรอีกไหมคุณเหลียง
สุดท้ายเนี่ยขอเซ็นกับเราที่แรกนะเพราะว่าประวัติการเซ็นไฟแนนซ์ที่อื่นมาเนี่ยมันโชว์ยิ่งเป็นไฟแนนซ์ที่เดียวกันเนี่ยยิ่งโชว์หนักเลยแต่ถ้าเกิดเป็นต่างไฟแนนซ์กันก็ยังพอเลี่ยงได้
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ไฟแนนซ์เบื้องต้น
เบื้องต้นคร่าวๆเนาะ
นะครับ ใช่ฮะนอกจากลูกค้าที่มีรถคันเก่ายี่ห้ออะไรก็ได้แล้วเนี่ย พนักงานบริษัทอายุงาน2ปีขึ้นไปนะครับก็สามารถดาวน์ศูนย์ไม่ต้องค้ำได้นะ
โดยที่ไม่ยังไม่ เป็นรถคันแรกถูกไหมที่คุณเหลียงบอก
เป็นรถคันแรก
เป็นรถคันแรกด้วย
นะครับ ก็สามารถซื้อได้ในเคสพนักงานบริษัทนะครับ
พอดูรอบคันฟังแคมเปญแล้วดูน่าสนใจแล้วแต่เขาอยากรู้อีกเรื่องหนึ่งคุณเหลียง
ครับ ครับ
การรับประกัน
อ๋อการรับประกันจริงๆมันขัดแย้งกันนะคือเรื่องการรับประกันเนี่ยลูกค้าโตโยต้าเนี่ยไม่ค่อยมีใครถามหาเลยไม่ค่อยมีใครสนใจ
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีปัญหา
รถมันทน
ใช่ครับ
รถมันทนแต่ผมต้องแจ้งสิทธิ์ลูกค้าก่อนนะฮะทุกวันนี้รถrevoเนี่ยถ้าเป็นป้ายขาวแล้วกันตัวหนังสือสีดำ
อืม อืม
ป้ายสีขาวนะครับ รับประกันเบื้องต้น3ปีหรือแสนกิโลแต่จะมีการขยายเป็น5ปีหรือ150,000กิโลให้แล้ว10กว่ารายการนะครับมีระบุในคู่มือนะครับการรับประกัน5ปีหรือ150,000ก็ถือว่ายาวนานนะครับเงื่อนไขก็มีแค่ว่าลูกค้าต้อง สมัครแอปพลิเคชัน t-connect นะครับให้เรียบร้อยก่อนในวันออกรถ
แล้วก็ลงทะเบียนด้วย
แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับและลูกค้าก็ต้องนำรถเข้าศูนย์ ทุกๆ6เดือนนะครับหรือ 10,000 กิโลเพื่อกลับมาเช็คระยะให้ครบตามระยะนะครับ 10,000 กิโลหรือ6เดือนอะไรถึงก่อนเข้าได้เลยนะเพราะว่าถ้าเราเข้าเช็คระยะไม่ครบก็เหมือนกับเราดูแลรถให้เขาไม่ดีนะฮะทุกยี่ห้อเป็นเหมือนกันหมดนะครับถ้าดูแลรถให้เขาไม่ดีเขาก็จะไม่รับประกันคุณภาพรถให้เราแค่นั้นเองนะฮะทุกยี่ห้อเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
เดี๋ยวว่ารับรถอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำอีกทีนึงเพราะว่าเผื่อลูกค้าลืมเนาะ
ใช่ฮะก็สรุปสั้นๆว่าตอนนี้revoเรารับประกัน5ปีหรือ150,000กิโลแล้วนะ
อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ใช่เงื่อนไขก็มีแค่ว่าสมัครแอป t-connect และเข้าเช็คระยะให้ครบตามระยะแค่นั้น
ใช่ครับ
นะครับประมาณนี้
ประมาณนี้ ก็ถ้าใครเห็นแล้วนะครับสนใจนะครับที่อยากจะ ลองสอบถามเข้ามานะครับว่าอย่างผมเนี่ยสามารถซื้อได้ไหมหรือต้องอะไรยังไงนะครับช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ
ครับ
ยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ของคุณเหลียงนะครับ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดหัวใจนะครับให้เป็นกำลังใจกับเราทั้งคู่นะครับรอชมของดี EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ